น้องสองเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นในรายการแรกอย่าง วี เอ็น แอล หรือว่าชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นมิถุนายนนี้นะ แล้วตอนนี้เชื่อว่าสมาคมวอลเลย์บอลนะคะ รวมถึงพี่ออสด้วยเนี่ย ก็กำลังมองหาหัวเสาที่จะมาเสริมทัพของวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างแน่นอนนะทุกคน แฟนๆ เอฟ ซี คิดว่าหัวเสาคนต่อไปจะเป็นใครนะคะที่ทีมชาติจะเรียกมาเสริมทัพแทนน้องสองเรา ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าพี่โจว่าตอนนี้เรามีหัวเสาชุดใหญ่อยู่มีใครบ้างอะอย่างน้องบุ๋มบิ๋มใช่ไหมชัชชุออน น้องเพียวนะคะ น้องยูฟ่า ก็สามคนมั้งเนาะสำหรับชุดใหญ่อะนะคะ ก็พี่โจเชื่อว่าต้องเรียกมาเสริมอะบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็มาดีแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นได้โอ้แล้วก็ top score ไปเมื่อ week ที่แล้วด้วยสำหรับลีกญี่ปุ่น คือเป็นหัวเสาหลักใน วี เอ็น แอล ของเราอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าตัวที่จะมาไขว้เนี่ยก็น่าจะเป็นน้องเพียวก็